สวัสดีครับวันนี้ แน่นอนเห็นโปสเตอร์แล้วถ้าจะมาพูดถึงวง Silly Fools วง Silly Fools ยุคปัจจุบัน นะครับยุคปัจจุบันก็ สมาชิก4คนเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่พี่เบนจามิน ออกไปจากวงก็ทางวงก็ได้นักร้องนำคนใหม่เข้ามาก็คือคุณลิมกฤษณะปานดอนลานนะครับ ส่วนสมาชิกดั้งเดิมก็มี2คนเหมือนเดิมก็มีพี่ต้นจักรินทร์จูประเสริฐแล้วก็ พี่หลังเทวฤทธิ์ศรีสุขแล้วก็ได้มือกลองคนใหม่ มาอีกคนหนึ่งก็คือ พี่รัฐโกบายาชินะครับ ก็วง Silly Fools ยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะมี ซิงเกิลออกมาหลายซิงเกิลนะครับก็ เดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่า นะครับ ตัวแรกนะ แป๊ะอย่าร้องนะครับ เนี่ยครับเป็นซีดีซิงเกิลซึ่งก็หายากพอสมควร นะครับ แป๊ะอย่าร้องนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะ มีลายเซ็นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวซีดีนะครับ ซึ่งผมมีก็มีแค่นี้สำหรับแป๊ะอย่าร้องมีอยู่แผ่นเดียว นะครับ แล้วก็มีอีกซิงเกิลหนึ่งก็ โปสเตอร์ที่เห็นไปฮะจงเรียกเธอว่านางพญา นะครับเดี๋ยวผมให้ดูซีดีซิงเกิลแล้วกัน ครับจงเรียกเธอว่านางพญา ครับนั่นนะมีลายเซ็น นะครับ ตัวนี้เป็นตัวซีดีนะครับ ต้องเก็บไว้ดีๆเพราะมัน พูดถึงมันก็ ทรงคุณค่าเลยแหละ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ตัดมาจากหนังสือแล้วก็มาขอลายเซ็นนะครับผมก็ได้มาจากน้องคนหนึ่ง นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโปสเตอร์เนี่ย ตัวเนี้ยแผ่นแท้เลยแต่ว่าสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็น้องที่ผมได้แผ่นซีดีมาเนี่ยเขาก็ให้มาด้วย นะครับ ตอนแรกมันมาสภาพยับเลยผมก็ พยายามทำให้มัน เรียบที่สุดอ่ะก็ได้เท่านี้ นะครับ ก็หวังว่าในอนาคตอาจจะ ขอลายเซ็นแล้วก็อาจจะใส่กรอบ นะครับ จริงๆจะมีอีกชุดนึงแหละ20 ตุลาแต่ผมหาไม่ได้เลยหาไม่ได้จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่มีแล้วก็ อยากจะแบ่งปันติดต่อมาได้เลยนะครับ ครับและ วันนี้ก็ เนี่ยครับเท่านี้แหละ คือมีแค่นี้จริงๆก็แต่ว่าเป็นยุคใหม่ ของ Silly Fools นะครับ ก็หวังว่าจะได้ เห็นเพลงใหม่ของพี่ๆวง Silly Fools อยู่ เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ซิงเกิลของพี่ๆที่ออกมา หลายๆเพลง ก็แฟนๆก็อยากจะให้รวมเป็นอัลบั้ม เป็นซีดีเป็นอัลบั้มสักอัลบั้มหนึ่งหรืออาจจะออกเป็นรูปแบบแพ็กเกจแผ่นเสียงให้แฟนๆได้สะสมกัน นะครับก็จะมีแฟนๆจำนวนหนึ่ง ก็รออยู่ นะครับ ส่วนวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอัลบั้มอื่นๆเดี๋ยวก็จะมาลง ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ